ตอนที่เจ็ดสิบชื่อตอนว่าศาสตราวุธทั้งสิบห้าเช้าวันรุ่งขึ้นศาสตราวุธทั้งสิบเอ็ดชิ้นจ้องมองผู้ที่กำลังเดินออกมาจากห้องของฮูหยินน้อยด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกัน บางก็กำลังแสดงความยินดีผ่านทางแววตาบางก็กำลังขมวดคิ้วเข้าหากันด้วยความกังวลใจบ้างบางก็กำลังเลิกคิ้วข้างหนึ่งขึ้นมาแล้วสบตากันผู้ที่ยินดีย่อมต้องเป็นคงโหหัวกิเลนดำพัดกลมสลายพิษผู้การล้างอาคมป้ายคำสั่งลายเมฆและกระจกส่องมารพวกเขาทั้งห้าอยู่กับห้าวเทียนมานานจึงรู้ดีว่ากว่าห้าวเทียนจะมีวันนี้ได้ชายหนุ่มต้องผ่านวันคืนอันทุกข์ทรมานมานานเพียงใดเกรงว่าใต้หล้านี้คนที่ยอมทำเพื่อสตรีที่รักโดยไม่หวังผลตอบแทนนอกจากกู่ป่อเหวินแล้วก็คงมีเพียงแค่ห้าวเทียนเท่านั้นส่วนผู้ที่กำลังขมวดคิ้วเข้าหากันได้แก่ทวนกิเลนกระพวนลวงตาตาข่ายล่องหนแส้ปัดทรงธรรมและดาบวงเดือนศาสตราวุธทั้งห้าชิ้นนี้อยู่กับกู่ปอเหวินไม่ยาวนานเมื่อเห็นว่าบุรุษที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่กู่ปอเหวินพวกมันก็เริ่มกังวลใจเพราะว่าพวกมันก็ยอมรับห้าวเทียนในที่สุดเพราะห้าวเทียนเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกู่ปอเหวินเช่นกัน ร่มเสริมปราณเงาทลายฟ้าน้ำเต้าคืนความทรงจำและกุญแจเมฆหมอกคือผู้ที่กำลังเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจพวกมันเพิ่งรับรู้ว่าแม่ทัพฟ้าแดนสวรรค์กับมารโลหิตคือคนคนเดียวกันจากคำบอกกล่าวของขุนพลมารทั้งห้าได้ไม่นานท่ามกลางสถานการณ์ที่น่าอึดอัดในที่สุดฮาวเทียนก็กระแอมออกมากู่ป๋อเหวินอุตส่าห์ให้เขาใช้ร่างที่สมบูรณ์ทั้งทีชายหนุ่มจึงใช้โอกาสนี้อยู่นานอีกนิดก็คงไม่เป็นไรอีกทั้งเขาเองก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปทำขุนพลมารจากสำนักกระบี่หมื่นซากทั้งห้าคนที่รอดพ้นจากการถูกหลอมเป็นอาวุธเซียนต่างพากันถอนหายใจออกมาการที่ราชันมารของตนกับแม่ทัพแดนฟ้าสวรรค์เป็นคนคนเดียวกันทำให้พวกเขากลืนไม่เข้าคายไม่ออกทันทีฮาวเทียนรู้ว่าขุนพลมารทั้งห้ากำลังคิดสิ่งใดเขาจึงเอ่ยขึ้นมาพวกเจ้ารีบทำใจให้ชินก็แล้วกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อข้ากับกู่ปอเหวินได้รวมร่างกันอย่างสมบูรณ์รูปร่างหน้าตาของเขากับกู่ปอเหวินยามเมื่อรวมร่างกันแล้วก็ยิ่งทำให้ดูน่าเจริญหูเจริญตาเกรงว่ากระทั่งบุรุษอกสามศอกก็อดที่จะหวั่นไหวไม่ได้เช่นกันนี่ขนาดยังไม่รวมโครงกระดูกกิเลนธรรมเข้าไปด้วยทุกคนยังตกใจถึงเพียงนี้ถ้าหากพวกเขาหลอมรวมโครงกระดูกของกิเลนธรรมเข้ามาด้วยเล่าคนเหล่านี้จะตกใจแค่ไหนเรื่องนี้ฮาวเทียนเพิ่งทราบได้ไม่นานชายหนุ่มจึงกลด่ากูปอเหวินในใจประมุขฟ้าหลงไหลในรูปลักษณ์ของกูปอเหวินก็แล้วไปเถิดแต่เหตุไฉนเมื่อเขากับกูปอเหวินกลับมารวมร่างกันอีกครั้งประมุขฟ้าก็ยิ่งต้องการตัวพวกเขามากขึ้นทุกที เอาล่ะ เวลานี้ก็ไม่เช้าแล้ว ข้าจะพาพวกเจ้าทั้งหมดกลับไปยังแดนลงทัน ส่วนทางนี้พวกเจ้าทั้งคู่ช่วยดูแลหูหยินน้อยแทนข้าสักสองสามวันได้หรือไม่ สายตาของเฮาเทียนมองไปยังเซียหวนจงกับตีฟู่เฉิงที่ยืนห่างออกไป เซียหวนจงก้าวเท้าออกมาชายหนุ่มมีรอยยิ้มระบายเต็มใบหน้าทำให้พูดนอนใบชาดูคล้ายเซียนหนุ่มก็ไม่ปาน ตีฟู่เฉิงรีบก้าวเท้าออกมาเช่นกัน การปล่อยให้เซียหวนจงอยู่ใกล้กับห้าวเทียน ช่างเป็นเรื่องที่ไม่น่าไว้วางใจ ในความคิดของผู้รากบัวห้าวเทียนน่าดึงดูดใจจนเกินไป ซ้ำยังเป็นมารเหมือนกับตัวเอง นี่อาจจะนับได้ว่าเป็นคู่แข่งทางจิตใจกระมัง ห้าวเทียนที่ไม่ได้อยากจะเกี่ยวข้องกับสองคนนี้ ได้แต่ถอนหายใจออกมา ว่ากันว่ายุ่งเกี่ยวกับพูด อาจทำให้พลังชีวิตถดถอยลงไป เขาเริ่มคิดแล้วว่าน่าจะเป็นความจริง ข้าจะดูแลหูหยินน้อยเป็นอย่างดี ท่าน เอ่อ นายน้อย ไม่ต้องกังวลไป แม้ผู้ที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นห้าวเทียน ไม่ใช่กูปอเหวินทว่าพูดหนอนใบชาก็นับถือบุรุษคนนี้ เป็นนายน้อยของตนเช่นกัน เซียวหวนจงพยายามทำสีหน้าให้เคร่งขรึม รับปากอย่างเอาจริงเอาจัง ทั้งที่ความจริงแล้วนั้น เขาแทบอยากจะโห่ร้องออกมา ในที่สุดเขาก็จะได้พูดคุยกับเทพธิดาพฤกษา เหมือนเช่นในอดีตเสียที หลังจากที่ปล่อยให้มารโลหิตกับแม่ทัพฟ้าทั้งสอง เพียรส่งสายตาห้ามปรามมานาน ข้าก็จะดูแลพี่สาวเป็นอย่างดีเช่นกัน องค์ราชันไม่ต้องเป็นกังวลไป ตีฟู่เฉิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แม้ว่ายามนี้เขาจะอยู่ในร่างของเด็กน้อยก็ตามที เพราะหากเขายอมรับผู้ใดเป็นพี่น้องของตนแล้วล่ะก็ คนผู้นั้นก็จะเป็นพี่น้องของเขาตลอดไป ฮ่าวเทียนเห็นแววตาเต้นระริกด้วยความดีใจอย่างอดกลั้นไม่ไหวของผู้รากบัว ชายหนุ่มจึงได้ลอบแต่เบ้ปากออกมา ตีฟู่เฉิงเองก็คงอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับภรรยาของเขาเช่นกัน ดังนั้นฮ่าวเทียนจึงเห็นว่าเขาจำเป็นต้องสร้างสถานการณ์บางอย่าง เพื่อทำให้ตีฟู่เฉิงรีบกลับคืนร่างมาเป็นอสูรเทพตามเดิมเสียที ตีฟู่เฉิงใช้ร่างเด็กน้อยมาหลอกกินหลอกดื่มและคลอเคลียภรรยาของเขาจนบ่อยเกินไป หากบอกว่าไม่หึงเลย นั่นก็คงเป็นการโกหกแน่นอน แต่ไหนแต่ไรจิตมารก็ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองเสมอมา หากเขากำลังตกอยู่ในห้วงรัก เขาก็จะไม่บอกว่าเขารังเกียจมัน ข้าจะพาพวกเจ้าทั้งหมดไปตามหาคาถาจิตนิมิตที่แดนลงทันด้วยกันฮาวเทียนสืบรู้มาว่าศาสตราวุธชิ้นนี้ถูกเทพธิดาพฤกษาเขวี้ยงไปยังทิศทางของแดนลงทันนั่นเอง ศาสตราวุธชิ้นอื่นๆสบตากันด้วยความดีใจ หลังจากนั้นไม่นานฮาวเทียนก็พาศาสตราวุธทั้งสิบสี่ชิ้น รวมทั้งขุนพลมารทั้งห้าจากไปทันที เซียหวนจงกับตีฟู่เฉิงโบกมือส่งทุกคนจนรับตา ก่อนที่จะบอกกับสาวใช้ในตำหนักวงกตม่วงว่า หากหูหยินน้อยถามหาพวกตนให้รีบมารายงานทันที เว่ยซูเมิงตื่นขึ้นมา นางพบแค่เพียงภูตรากบัวกับภูตหนอนใบชาเท่านั้น หญิงสาวสอบถามพวกเขาจนได้ความว่าฮาวเทียนนำศาสตราวุธทั้งสิบสี่ชิ้นและห้าขุนพลมารไปตามหาศาสตราวุธชิ้นสุดท้ายที่แดนลงทัณฑ์ หลังจากที่นางได้ความทรงจำของเทพธิดาพฤกษากลับคืนมาเว่ยซูเมิงก็รู้แล้วว่าศาสตราวุธชิ้นนั้นนางเขวี้ยงมันไปในทิศทางใดคาถาจิตนิมิตไม่ได้หายสาบสูญไปในแดนลงทัณฑ์แต่มันซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆแถวนี้ต่างหากเล่าเช่นนั้นข้าจะพาพวกเจ้าทั้งสองคนออกไปตามหาคาถาจิตนิมิตที่ป่าโครงกระดูกสิบหมื่นก็แล้วกัน หญิงสาวส่งยันสื่อสารให้ห้าวเทียนรู้ว่าคาถาจิตนิมิตไม่ได้อยู่ที่แดนลงทัณฑ์ เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกตามหามันอีกต่อไป ผู้ทั้งสองตื่นเต้นดีใจ เว่ยซูเมิ่งตกลงกับพวกเขาว่าอีกสองวันให้หลังนางก็จะออกเดินทาง เซียวหวนจงเกรงว่าหากนายน้อยกลับมาและไม่พบพวกตน นายน้อยจะต้องไม่พอใจแน่นอน ดีไม่ดีเขาอาจจะมีโทสะขึ้นมาจนถึงขั้นทำลายตำหนักมงกุฎม่วงอันงดงามแห่งนี้ไปเลยก็ได้ ภูตหนอนใบชาพักอาศัยอยู่อย่างสงบสบายและดื่มกิน แต่อาหารที่ตนเองชื่นชอบในตำหนักมงกุฎม่วงมานาน จนเขามีใจเอ็นเอียงแล้วว่าตำหนักมงกุฎม่วงแห่งนี้คือบ้านหลังหนึ่งของตนเช่นกัน ตีฟู่เฉิงเห็นท่าทางที่กำลังเป็นกังวลของเซียวหวนจง เขาจึงลอบยิ้มออกมา ในอนาคตเขาจะต้องปกครองตำหนักมงกุฎม่วงแห่งนี้ต่อจากห้าวเทียน จึงคิดอยากจะให้ภูตหนอนใบชาอยู่ด้วยกันเสียที่นี่กับเขาตลอดไป อสูรเทพสู้สารเลี้ยงดูปูเสือภริยาในอนาคตเป็นอย่างดี แล้วจะยอมปล่อยให้เซียวหวนจงกลับไปยังแดนสุขาวดีได้อย่างไรกัน เว่ยซูเมิงรู้ดีว่าภูตรากบัววางแผนอะไรเอาไว้ หญิงสาวทั้งฉุนทั้งขำออกมาทว่าแต่เดิมนางก็เป็นคนที่เข้าข้างคนของตัวเองอยู่แล้ว นางย่อมช่วยเหลือตีฟู่เฉิงอย่างแน่นอน เว่ยซูเมิงยังรู้อีกว่าฮาวเทียนกำลังวางแผนจะให้ภูตรากบัวกลับคืนร่างเป็นอสูรเทพเสียที เช่นนั้นนางก็จะส่งเสริมให้แผนการนี้ให้สำเร็จเร็วขึ้นก็แล้วกัน ที่สำคัญก็คือนางเองก็อยากรู้ว่าร่างอสูรเทพที่โตเต็มวัยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เรื่องนี้หญิงสาวสู้สาเก็บเอาไว้ในใจตลอดมา เพราะหากนางบอกเรื่องนี้ให้เท่าเทียนหรือกูปาหวันทราบ พวกเขาจะต้องหาทางทำให้ตีฟู่เฉิงกลายเป็นเด็กไปตลอดกาลแน่นอน เว่ยซูเมิงต้องการเห็นร่างที่แท้จริงของอสูรเทพ เพื่อดูว่าเขาจะสามารถปกป้องเซียวหวนจงได้ดีหรือไม่ก็เท่านั้น พวกเจ้าสองคนรีบตามเข้ามา ก่อนที่พวกเราจะเดินทางไปยังป่าโครงกระดูกสิบหมื่นข้ามีเรื่องหนึ่งที่ต้องไปทำ เว่ยซูเมิงเดินผ่านหน้าภูตทั้งสองตนไปทันที ตีฟู่เฉิงยิ้มจนตาหยีแล้วรีบตามไป ครั้นเมื่อเห็นว่าเซียวหวนจงยังคงยืนนิ่งไม่ยอมขยับกาย ภูตรากบัวจึงเม้มริมฝีปากเข้าหากัน อย่าบอกนะว่าภูตหนอนใบชากำลังคิดถึงห้าวเทียน ประกายตาของอสูรเทพเริ่มเปลี่ยนไปทันที เขารู้ว่าอาการเช่นนี้เรียกว่าอาการหึงหวงอย่างไม่มีสาเหตุทว่าเขาเองก็มีสิทธิ์หึงหวงไม่ใช่หรืออย่างไร เซียวหวนจงรับรู้ได้ถึงรังสีอำมหิตที่พุ่งมาทางตน เขาจึงสะดุ้งโหยงและได้สติคืนมา ยิ่งไม่รู้ว่ารังสีอำมหิตนั้นมาจากสายตาของตีฟู่เฉิง เซียนหนุ่มจึงรีบก้าวขาตามไป ฮูหยินน้อย เช่นนั้นท่านเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้นายน้อยสักฉบับได้หรือไม่ อย่างน้อยเมื่อนายน้อยกลับมา เขาจะไม่ได้โกรธพวกข้านักฮาวเทียนบอกให้ตนกับตีฟู่เฉิงคอยดูแลเว่ยซูเมิ่งให้ดี เกิดเขารู้ว่าตนปล่อยให้ฮูหยินน้อยไปยังป่าโครงกระดูกสิบหมื่นโดยไม่บอกกล่าว เขากับภูตรากบัวจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรฮาวเทียนเด็ดขาดและบ้าระห่ำกว่ากูป่อเหวิน นี่เป็นข้อดีที่เซียวหวนจงชื่นชม ทว่าเขาเองก็เกรงกลัวเช่นกัน ทันทีที่ตีฟู่เฉิงได้ฟังเขาจึงคลี่ยิ้มเก้อเขินออกมา ดูเหมือนว่าเขาออกจะขี้หึงมากจนเกินไป เว่ยซูเมิงได้แต่ส่ายหน้าไปมา แต่เมื่อคิดว่าฮาวเทียนจะลงโทษนางด้วยวิธีการใดบ้าง หากนางไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับเขา นางก็หน้าซีดทันที หลังจากนั้นสีหน้าของนางก็แดงก่ำขึ้นมา ค่ำคืนเข้าหอที่ล่วงเลยมา ทำให้เว่ยซูเมิงตระหนักดีว่าฮาวเทียนจะลงโทษนางอย่างไร นางยอมให้กูปอเหวินเป็นคนลงโทษนางด้วยตัวเอง ดีกว่าเป็นฮาวเทียนแน่นอน เว่ยซูเมิงรีบสลัดความคิดอันเลวไหลทิ้งไป ดูเหมือนว่านางจะหน้าไม่อายมากขึ้นทุกที เวลานี้เหตุใดจึงคิดเพียงแค่วิธีการลงโทษเช่นนี้เล่า เช่นนั้นข้าจะพาพวกเจ้าไปเขียนจดหมายก่อนก็แล้วกัน นางไม่ได้เขินอายเพราะวิธีการลงโทษบ้าๆนั้นจริงๆ ไม่ว่าคนที่ลงมือกระทำการเช่นนั้นจะเป็นกูปอวันหรือห้าวเทียนก็ตาม หรือจะเป็นคนทั้งคู่ในร่างเดียวกัน เอ๊ะ นี่นางกำลังคิดเลวไหลอะไรออกไป ใครก็ได้ช่วยนำความคิดนี้ออกไปจากสมองของนางที เว่ยสู่เมิงนำทางผู้ทั้งสองตนมายังสวนป่าไผ่ม่วง ที่ห้าวเทียนเคยพานางมา สถานที่นี้เกิดจากอาคมของมารโลหิต จึงไม่ได้ปรากฏอยู่ในแผนที่ของตำหนักมงกุฎม่วงแต่อย่างใด ดวงตาของผู้ตรากบัวรีลงทันที เด็กน้อยมีแผนที่บริเวณโดยรอบของตำหนักมงกุฎม่วงอยู่แผ่นหนึ่ง ในแผนที่ไม่ได้ระบุตำแหน่งที่ตั้งของสวนป่าไผ่ม่วงเอาไว้ หากให้อ้างอิงถึงตำแหน่งที่พวกเขากำลังยืนอยู่ด้วยกัน สถานที่แห่งนี้จะต้องเป็นบึงใหญ่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าภูตต่างๆแน่นอน ก่อนหน้านี้คงเป็นภาพลวงตา ตีฟู่เฉิงน่าจะถอนหายใจออกมา เด็กน้อยรู้ว่าห้าวเทียนมีความสามารถด้านการวางอาคมเป็นเลิศ แต่ก็ยังคาดไม่ถึงอยู่ดีว่า มารโลหิตจะทำได้ถึงขนาดนี้ ความลับอีกอย่างหนึ่งของตีฟู่เฉิงก็คือ สมัยตอนที่เขายังเป็นอสูรเทพ เขามีตาที่สามเหมือนกับเทพเอ้อหลาง นอกจากบิดามารดาผู้ให้กำเนิดตนเมื่อหลายพันปีก่อน ผู้ที่รู้ความลับนี้เห็นมีจะเพียงแค่องค์ยูไล และพระโพธิสัตว์ทั้งหลายณแดนโสขาวดีเท่านั้นแดนสวรรค์มีแม่ทัพสามตาอยู่แล้วองค์หนึ่งจะยอมให้มีอสูรเทพสามตาอย่างตีฟู่เฉิงเพิ่มขึ้นมาอีกตนได้อย่างไรเช่นนั้นดวงตาที่สามของเทพเอ้อหลางจึงเหนือกว่าแม่ทัพสวรรค์องค์อื่นๆได้อย่างไรกันสาเหตุหลักที่เหล่ามารเกรงกลัวต่อเทพเอ้อหลางก็คือตาที่สามของพระองค์ที่สามารถเผาทำลายดวงจิตของเหล่ามารได้นั่นเองเขตอาคมของห้าวเทียนสามารถหลอกลวงตาที่สามของตีฟู่เฉิงได้แต่มันมีความสามารถอย่างไรกันในที่สุดภูตรากบัวก็รู้แล้วว่าราชันมารตนนี้คือผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงดวงตาตีฟู่เฉิงเมื่อลอยไปไกลในอดีตที่สามารถลวงตาที่สามของอสูรเทพได้มีแค่เพียงองค์อยู่ไลเท่านั้นไวสู่เมิงไม่รู้ว่ายามนี้ตีฟู่เฉิงกำลังคิดถึงสิ่งใด หญิงสาวจึงอุ้มภูตรากบัวตัวอวบอ้วนขึ้นมาพี่สาวตีฟู่เฉิงพลันได้สติทันทีเขาตวัดท่อนแขนอันขาวอวบทั้งสองข้างโอบไปรอบของเวซูเมิงตามความเคยชินเด็กอย่างเจ้าจะคิดอะไรให้มากมายกันท่าทางยามขมวดคิ้วเข้าหากันของเจ้าเช่นนี้ทำให้พี่สาวปวดใจยิ่งนักหญิงสาวอุ้มภูตรากบัวเข้าไปในป่าไผ่ม่วงทันที ตีฟู่เฉิงเบ้ปากออกมาข้าเป็นกังวลก็เพราะท่านไม่รู้หรืออย่างไรเขาไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเขาหลงผิดเห็นสตรีผู้นี้เป็นพี่สาวไปได้อย่างไรกันข้ารู้แล้วข้ารู้แล้วเช่นนี้ข้าจะทำมื้อเย็นให้เจ้าทานดีหรือไม่เสียงของเว่ยสู่เมิงค่อยๆห่างออกไป เดี๋ยวก่อนสิแล้วข้าเล่าเสี่ยวหวนจงรีบเดินตามมาภูตหนอนใบชาไม่รู้ว่าป่าไผ่ม่วงแห่งนี้เกิดจากเขตอาคมของห้าวเทียนเขาจึงไม่รู้สึกว่ามีอะไรแปลกไปด้านในป่าไผ่ม่วงนอกจากจะมีต้นไผ่ที่สูงชะลูดมากมายพลังปราณอันบริสุทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในสายหมอกเหล่านี้ก็มีอยู่มากเช่นกันพี่สาวพาข้ากับเซียวหวนจงมาที่นี่ท่านคงไม่ได้พาพวกเรามาเดินเล่นใช่หรือไม่หัวคิ้วของตีฟู่เฉิงขมวดเข้าหากันทันทีเหตุใดเขาจึงรู้สึกว่าไว่ซูเมอร์ในเวลานี้ไม่น่าไว้ใจที่สำคัญก็คือเขายังสัมผัสได้ว่าขนทั่วทั้งร่างกายของตนกำลังลุกชันไว่ซูเมิงหัวเราะร่ากับท่าทางผู้ใหญ่ในร่างเด็กของตีฟู่เฉิงก่อนจะเอ่ยออกมาคาถาจิตนิมิตมีความพิเศษอย่างหนึ่งมันจะไม่ยอมออกมาจากที่ซ่อนหากไม่ได้กลิ่นหอมมันบริสุทธิ์ของดอกบัวแดนสวรรค์ในตอนที่ข้าหลอมมันขึ้นมาข้าได้ผสมเกสรดอกบัวแดนสวรรค์ลงไปด้วยเวลานี้จึงค่อนข้างกังวลใจว่าจะหาดอกบัวแดนสวรรค์ได้จากที่ใดหญิงสาววางร่างของภูตรากบัวลงให้ใบหน้าของตนกับตีฟู่เฉิงอยู่ในระดับเดียวกันตีฟู่เฉิงเอียงคอมองนางเด็กน้อยไม่เข้าใจในสิ่งที่เว่ยซูเมิงพูดมา เจ้ามองเห็นประตูบานนั้นหรือไม่เว่ยซูเมิงชี้ไปทางศิลาขนาดใหญ่ที่วางอยู่ทางฝั่งซ้ายของตีฟู่เฉิงทันทีบนศิลามีอักขระยันโบราณเขียนเอาไว้สองแถวด้วยน้ำประสานทองอย่างดีจึงทำให้อักขระเหล่านั้นดูคล้ายมนต์ขลังขึ้นมาเซียวหวนจงมองตามปลายนิ้วนั่นไปก่อนที่ประกายตาของเขาจะเต้นระริกด้วยความดีใจ พูดหนอนใบชารีบตรงไปยังศิลายันทันที ตีฟู่เฉิงพลันหรี่ตา ประตูอะไรกัน นั่นมันศิลายันต่างหากเล่า เขาไม่มีทางยอมรับหรอกว่า เขาเห็นประตูมิติบานหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในศิลายันจริงๆ ไว้สู่เมืองลอคิ้วข้างหนึ่งขึ้นมา ก่อนออกเดินทางไปยังแดนลงทัณฑ์ ฮาวเทียนพานางมายังที่นี่แล้วยังบอกอีกว่า ตรงศิลายันมีประตูมิติอยู่บานหนึ่ง นอกจากเขาแล้วยังมีตีฟู่เฉิงอีกคนที่สามารถมองเห็นมันได้ ตามความคิดของเว่ยซูเมิง คำพูดของฮาวเทียนนางย่อมเชื่อถือได้แน่นอน และเมื่อเห็นว่าภูตรากบัวไม่ยอมสบตาตน หญิงสาวจึงตัดสินใจจูงมือตีฟู่เฉิงไปยังศิลายันทันที ฮาวเทียนยังบอกนางอีกว่า หลังประตูมิติบานนี้มีดอกบัวแดนสวรรค์ซ่อนอยู่ดอกหนึ่ง เป็นดอกที่กูปะเหวินยอมกลับขึ้นไปบนแดนสวรรค์เพื่อนำมันกลับมา เรื่องนี้ขนาดประมุขฟ้าก็ยังคาดไม่ถึงเช่นกัน ดอกบัวแดนสวรรค์นอกจากจะใช้ล่อคาถาจิตนิมิตให้ออกมาจากที่ซ่อนได้แล้ว มันยังสามารถทำให้ภูตรากบัวกลับคืนร่างมาเป็นอสูรเทพได้อย่างสมบูรณ์อีกด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลที่เว่ยซูเมอร์ให้ตีฟู่เฉิงตามนางมา ทว่าหากให้เขามาเพียงแค่คนเดียว โดยที่ไม่มีเซียวหวนจงตามมาด้วย ภูตรากบัวก็คงไม่ยอมแน่นอน ระหว่างนี้เซียวหวนจงก็อดใจไม่ไหว ชายหนุ่มจึงยื่นมือออกไปแตะตัวอักขระบนศิลายันทันที น้ำประสานทองบนอักขระเหล่านี้สามารถเพิ่มพลังปราณให้กับภูตหนอนใบชาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อปลายนิ้วของเซียวหวนจงสัมผัสกับอักขระยัน หากเป็นผู้อื่นก็คงต้องถูกอาคมที่ห้าวเทียนสร้างขึ้นมา สะท้อนกลับไป ทว่าภูตหนอนใบชากลับเป็นข้อยกเว้น เพราะมันสามารถดูดซับน้ำประสานทองเหล่านี้ได้พอดิบพอดี โอ้เซียวหวนจงสะดุ้งตกใจ เขาคิดอยากจะชักปลายนิ้วกลับคืน เมื่อเห็นว่าศิลายันกำลังเปล่งประกายสีทองออกมา ตีฟู่เฉิงเห็นท่าไม่ดี ภูตรากบัวจึงรีบวิ่งเข้าไป ไว้สู่เมืองอาศัยจังหวะดีๆ ที่ตีฟู่เฉิงกำลังคลายความระมัดระวังตัวลง ทำตามคำบอกห้าวเทียนทันที วิธีการนี้ออกจะต่ำช้าไปสักนิด แต่นางก็ถือได้ว่าเป็นฮูหยินของราชันมาร ดังนั้นจึงไม่นับว่าเป็นอะไร หญิงสาวหลับตาลง เตะก้นของภูตรากบัวจนกระทั่งร่างนั้นเข้ามาหมอกไป ตีฟู่เฉิงตกใจ และคิดไม่ถึงว่าผู้ที่ตนให้ความนับถือประดุจคนในครอบครัว จะอาศัยจังหวะนี้ลอบทำร้ายเขาได้ลง เบื้องหน้าของเขาในตอนนี้เป็นศิลายัน หากเขาไม่อยากเสียโฉม ภูตรากบัวจะต้องรีบเปิดประตูมิติเข้าไป เว่ยสู่เมืองถึงกับใช้วิธีการนี้ เพื่อพิสูจน์คำบอกเล่าของห้าวเทียน ทำให้ตีฟู่เฉิงรู้สึกปวดใจจริงๆ เซียวหวนจงเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง เขาจึงคิดจะคว้าตัวของตีฟู่เฉิงเอาไว้ ก่อนที่ใบหน้านั้นจะกระแทกเข้ากับศิลายัน เว่ยสู่เมืองเห็นดังนั้น นางจึงรีบเข้ามาเพื่อดึงตัวของเซียวหวนจงออกไป ตีฟู่เฉิงกรอกตามองบนพลางเบ้ปากออกมา เด็กน้อยร่ายอาคมที่เขียนเอาไว้หน้าประตูมิติ ก่อนที่ร่างทั้งร่างของเขาจะทะลุผ่านศิลายันเข้าไป เซียวหวนจงอ้าปากกว้าง เบิกตากลมโตราวกับว่าพบเห็นเรื่องราวน่าอัศจรรย์ เมื่อมองไปยังเว่ยซูเมิงเขาก็เห็นว่า แววตาของหูหยินน้อยกำลังเปล่งประกายระยิบระยับดุจดวงดารา เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอก ประเดี๋ยวเขาก็ออกมาเองทว่าเมื่อเขาออกมาแล้ว เจ้าก็อย่าตกใจก็แล้วกัน เว่ยซูเมิงคลี่ยิ้มออกมา นางเข้าใจแล้วว่าห้าวเทียนเขียนอักขระยันโบราณสองแถวนั้นเอาไว้ทำไม เซียวหวนจงแต่เดิมเขาก็ไม่ใช่คนโง่เขลาซ้ำยังเป็นเซียนหนุ่มแห่งแดนสุขาวดี เขาจะไม่รู้แลกกลนี้ได้อย่างไรกัน นั่นคือรางวัลของข้า ฮูหยินน้อยอย่าบอกนะว่าห้าวเทียนเตรียมมันเอาไว้ให้ข้าเพื่อล่อตีฟู่เฉิงให้เข้าไปในนั้น คราวนี้เว่ยสู่เมืองกลั้นขำเอาไว้ไม่ไหว จึงได้แต่กุมท้องและหัวเราะเสียงดังออกมา คิดไม่ถึงเลยว่าห้าวเทียนก็มอบรางวัลให้กับลูกน้องที่กระทำความชอบได้ดี ตีฟู่เฉิงเข้าไปในนั้นทำไม ฮูหยินน้อยบอกข้าได้หรือไม่ เจ้าไม่ต้องร้อนใจไป เวลานี้สิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือ รอคอยอย่างอดทนต่างหากเล่า พวกเขาทั้งสองนั่งลงข้างกัน เว่ยสู่เมิงหยิบหม้อต้มของตนขึ้นมา นางจะปรุงอาหารรอที่นี่ จนกว่าอสูรเทพร่างสมบูรณ์จะกลับออกมาจากประตูมิติบ้านนั้น แต่ใครจะคิดกันว่า ผู้ที่ตกใจมากกว่าเซียวหวนจง หลังจากที่ตีฟู่เฉิงเดินออกมาก็คือตัวนางเอง อสูรเทพก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่า เป็นบุคคลพิเศษที่รวบรวมข้อดีของเหล่าเทพ และเหล่าอสูรเอาไว้ด้วยกัน ดังนั้นกลิ่นอายของตีฟู่เฉิง ยามนี้กลายเป็นอสูรเทพเต็มตัว ก็ยอมต้องไม่ธรรมดา หากเว่ยสู่เมิงไม่เจอกูเปาวันเสียก่อน นางยังไม่มั่นใจเลยว่า นางจะสามารถผ่านด่านบุรุษรูปงามน่าดึงดูดสายตาเช่นนี้ไปได้หรือไม่ ในที่สุดตีฟู่เฉิงก็ก้าวเท้าออกมา ในมือของเขามีดอกบัวแดนสวรรค์อยู่ดอกหนึ่ง จึงรีบมอบมันให้กับเว่ยสู่เมิงทันที ก่อนหน้านี้เขารู้แล้วว่า สาเหตุที่ทำให้ขนทั่วร่างกายของเขาลุกชันขึ้นมา เป็นเพราะอะไร บัดนี้ตาที่สามของเขาก็ไม่อาจเก็บเป็นความลับได้อีกต่อไปเช่นกัน นี่คือของที่พี่สาวต้องการ บุรุษหน้าตาหล่อเหลาซ้ำยังมีสัญลักษณ์ของตาที่สามอยู่กลางหน้าผาก และกำลังแสนงอนผู้นี้คือตีฟู่เฉิงจริงๆเว่ยสู่เมืองกระแอมออกมา หากรูปลักษณ์ของตีฟู่เฉิงปรากฏต่อหน้าสตรีทุกคน นางยังไม่ทราบเลยว่าจะเกิดความวุ่นวายมากมายเพียงใด ดูๆไปแล้ว นางจะต้องวางแผนคัดเลือกว่าที่น้องสะใภ้ให้ดีๆ เซียวหวนจง อาหารเหล่านี้ข้าขอมอบให้เจ้ากับตีฟู่เฉิงแล้วกัน พวกเจ้าค่อยๆอยู่กินกันไป ไม่ต้องรีบตามเข้ามา หญิงสาวเก็บดอกบัวแดนสวรรค์เข้าถุงเฉียนคุณ แล้วเดินผ่านหน้าตีฟู่เฉิงไป เวลานี้นางสูงไม่ถึงปลายคางของตีฟู่เฉิงเสียด้วยซ้ำ ช่างเป็นเรื่องที่น่าปวดใจเสียจริง